เดี๋ยวเรามาเปิดเบิ่ง พ่อกับแม่มาแต่นาไล่หยังมาแน่
กาคือที่มีนั้นจังสันกา ถ้าว่าผู้ใดได้หูได้ยิน
ข้าวเป่า
ก็ช่วยบอกต่อๆกันไปเด้อ และสำคัญละหัวหน้าหน่วย
ได้ตัวแจมาพร้อม
ก็ต้องแม่น
ตัวแจ อันนี้คือกัน
เป็น
แมงคาม
ผู้นำพา อยู่ในหน่วยของตนเองเนาะ แต่จังสันละหัวหน้าหน่วยเรา
แมงคาม ตัวแจบ้านน้องปิ๊นนั่นตัวแจ
ทุกๆหน่วย นับตั้งแต่หน่วยหนึ่งฮอดหน่วยสาวสองเด้อ ก็แม่นให้เอาใจใส่อันนี้เนาะ
อันนี้เอียง
ให้ความร่วมไม้ร่วมมือนำเนาะ
อันนี้มันหอยนา
ถ้าว่าลงหน่วยหนึ่ง
นี่แนวยากแนวกิน อยู่นาของเฮา
ก็ต้องหัวหน้าหน่วยหนึ่งหันเป็นผู้นำพา
มีตัวแจ
ไปแต่ละเฮือนที่ทุกน้ำท่วมเฮือนเนาะ
ตกออกมา
และหน่วยสองหน่วยสาม
อันนี้เข้าอย่างอันนี้
ก็คือเดียวกันเนาะหัวหน้าหน่วยเฮาต้องได้สละอัน
เขาค่อยหน่อยนะวะ
นำพาพนักงานคน
เข้าอะไรนี่
ไปเลาะเด้อ
อะไร มีมันกลางๆบ่เขาเปลือก
อืม
อ่าคือที่มีนั้นเนาะขอขอบใจ
อันนี้กระท่วมจุดแต่ห่วง
ไอ้มัน
ท่วมบ่หนาว
มันเข้าไก่น้อยบ่พ่อเนี่ย
บ่ว่าเขากลางทางอัน
ท่วมบ่ไม่หนาว นะ ไม่ใกล้ ไม่ใกล้เป็นอะไร แห้งไปบัดนี้
ยังมองซอกนี่แหละฮอดถึงนะ
ไม่หนาวแห้งไป
รถไทยเลยทั่วเม็ด
รถไถกระท่วม
เปลี่ยนแล้วบ่ไม่ไทย
หัวปันรถถังรถไถเขาท่วมหมด
ทั่วหมดนะรถจักรอะไรก็ทั่วเม็ด
โอ้
อืม
มอทรงมอไซค์เขาท่วมหมดเลย
ไตตารางกันท่วมหมดเลย
อ๋อรถไถเขาก็ท่วมรถไถที่เขาใส่ปันเข่านะครับ
ยังใช้ได้ป่ะบัดนี้ท่วมหรอ
ใส่ซีเข่านะ
อ่าแป้งมือล่ะ
อืม
เข่าก็ท่วมหมดจักสิได้จักสอบ
อืม สิได้เข้าซ้ำไหนปีนี้พี่น้องน้ำท่วมพร้อม
ได้เข่าบ่ เข่ากำลังสิได้เกี่ยวครับ
อืม
น้ำท่วมจ่อย
เดือนนี้ก็ได้เกี่ยวละเนี่ยแนวยากแนวกิน อาหารตามธรรมชาติ
แมงคำ ไปหน้าก็ได้นั่งกินมา
กับหอย
พ่อกับแม่นั้นไปซองเบิ่งก่อนครับ
ไปซ่องเบื้องหน้าก่อน
ไปสองคนไปแล้วก็มา
เดี๋ยวเราจัง
เพราะน้ำมันลดแล้วก็ไปซองเบิ่งหน้า
เข้าไปเบื้องหน้า หลายมือจังพาพี่น้องเข้าไปเบื้อง นาซ่องเบื้องหน้า
ใครจะไปนอนอยู่หน้าแล้วน้ำท่วมเนาะ
อาจจะได้เกี่ยวละ เออ
มาแห้ง
โอ้โหยังเลย <laughs> ออกมาก็ออกมาบ่ได้ได้บัดนี้
เออออกมาอะไร
น้ำกระดิ่งมันไหลแห้ง แย่ได้ทีเอลว่าตัวแจ
ตัวยังตัวยังโลก ตัวยังเอาที่รู้จักก็เนาะ
ตัวอีหยังอันนี้นะ
ตัวแจ
มันตัวแมงข้ามบ่ พาเด็กๆมาเรียนรู้ ธรรมชาติเรียนรู้วิถีชีวิตนี่แหละ
ตัวข้อเนี่ย
หากินมงกินแม่งสิแหละครับ ตัวแจแม่งข้ามบ้านเฮาล่ะ
เบิกมือฮะ
โบเองนี่ให้เยอะเอง
เอาเมยจะจ่อยนะ
ลงมือ
ที่เอามาอยู่
ภาพตัวนี้ขุดเยอะเลยอ่ะ
บ้าน อืม ตายแล้วตัวน่ะ
โดย
อันนี้ เกือบไม่คาดหรอก
เกือบนิ้วขาดเนาะเอ็มละ
เอ็มตัวนี้เยอะ
มา
ตัวนี้
ประตูหนีบมือ
ตายละ มีตัวเมียนำเจ๊
ตัวแจบ่ บ้านแม่เจ้าเป็นตัวแจบ่มันเป็นหยังคือห้องเป็นตัวแจ
อันนี้เข้าหน่อย
แม่งข้ามเนาะลุงเนาะ
เอิ้นโตยังหรอนี่นะ
ก็ตายละ
ตัวอะไร
แค่นี้
ตัวเจ๊ เมื่อกี้นี่แมงคามดิ
มันตายละ
พอแล้วล่ะปลาตัวนั้นน่ะ
แม่เอาไป
ใส่เบิ้งไหมพ่อเบิ้งมันคือหยัง
ไปทอดกันน่ะ
คือปลาบ่ที่เลี้ยงปลาบ่ใส่พ่อเบิ้งเลย ไหน
เอ้ย
โอ้ยที่เลี้ยงปลาพูดอ่ะ
เดี๋ยว
ปลาตั้งมือเช้านี่มันกินเนื้ออยู่บ่นี่
เอาขวดน้ำมาน้อยใส่ขวดน้ำเย็นนี่
อืมกินยาอยู่
มันกินเนื้ออิ่มบ่มันเลยไงท้องวะ ท้องมันไข่แล้วบ่กินเนื้ออิ่มอ่ะ
ล้างจะได้ไหมนะ
โอ
ล้างแล้วกดน้ำเย็น้เลย ป้าแต่เจ้า
ปลาเพิ่นเลี้ยงครับเพิ่นว่าเพิ่นเลี้ยงปลาหน่อยเพิ่น เอาน้ำมาใส่ให้เยอะ
คุ้ง
หงายท้องก็แห้ง
มันมากยังไงนะ
คุ้ง
จนอืด
เฮ้ยยางเอามาไว้ลูก
โอ้โหยัง
ดอกคุ้ง
ตามภาษาครับ บักฮุ้งเหรอมันมียางก็
อะไรมันมียาง
มันขั้นก็ โอ้
กินนมอยู่
ที่กินนมยังที่อ่ะ กินนมใส่นะแม่ที่อ่ะนมโรงเรียนก็
ย่าได้ตัดมือคาดได้เมนูแรงของเฮา สีทอด แจ๋คั่วตัวแจ๋ แล้วก็มีมักหอยนาพร้อมมักหอยนาล้างแล้ว ตัวแจ๋นี่ก็สีทอด เมนูแรงง่ายๆ ดังไฟแล้วต้มน้ำแล้ว น้ำมาหอนแล้วเดี๋ยวเอาหอยลงไปต้ม มักหอยนา พอดีแม่เราไปนาไปซ่องเบื้องนามาน้ำท่วมก็เลยเก็บหอยมาพร้อม ได้เมนูกินข้าวแลงพร้อม นะเดี๋ยวเรามาต้ม หอยนา ต้มหอยนาจำเจียวส้ม ตำเจียวส้ม บรรยากาศอยู่ครัว หาแนวกินแรง ตัวแจ๋ บ่ค่อยได้กินเลยนี่มาพี่ยังได้กิน แมงคาม อยู่ที่นอนพุ่น
เสร็จแล้วหนึ่งเมนู หอยนา เมนูบาน
สิทอดตัวแจ๋บัดนี้ เอิ้นบ่คือกัน
แมงข้าม
บ้านน้องปิ่น
ห้องตัวแจห้องแจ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 ก็เลยห้องตัวแจเด้
ไอ้ที่มาแล้ว
อาทิตย์มาแล้วเหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ หมวดแถวตรง ความเคารพ
เอามา
โอ้ ยังบัดนี่ อ้าวตายบ่เฮ็ดนั่นน่ะนะ ฮะ บ่เฮ็ดตัวไผพาเฮ็ดนั่นนั่นเป็นตายงงบ่เฮ็ดโนโน่
แม่ทำไมต้ม
เนี่ย
ให้มันมีไอ้นี่ออกมาด้วย
ครับถอยเร็วๆมัน
ถอยเร็วน้ำมันกระเด็นเร็ว
มันจะกระเด็นใส่
แมงคาม ทอดแมงคาม
โอเค
ห้องแจ้แจ้ว่ะก็ได้ห้องเอิ้นตัวแจ้
พ่อ
ครับ ปักหอย
อืม
โอเค
เออ หอยภูเขา
หอยภูเขาหอยนาไม่ใช่หอยภูเขา
นา
ครับ
นา
อืมหอยนาใช่ครับ
หอยนาหอยนา
ลืมบอกเลย
ไหนหอยนาน่ะสุกยัง ถ้าที่เคยกินไหม มันอร่อยไหม มันแซ่บไหม
มันบอก
มันไม่แซ่บหรอกเฮ้ยทำไมมันไม่แซ่บล่ะ สวัสดีค่ะ อากระเล่นมูไหลเห็นอย่างเดียว เป็นทั้งวัน เคยกินไหมเทียวเคยกินไหม
ไปนะ เออ
คนไอ้นะไปเอาน้ำปลาปอกหรอก
เป็นยัง
ร้อน
วะ
เออ
ทอดแมงข้ามครับ หากินไม่กินแม่งกิน อย่างที่มีอยู่ ขวางหน้า
อ่าจะจับไอ้ที่วง
อาหารตามธรรมชาติ
จะจับไอ้ที่
หาอย่างได้กินอันนั้น
ลง เรา ไม่อะไรไม่ทำอะไร
พึ่งธรรมชาติพึ่งพา
เดี๋ยวแม่ตำเจียวก่อน
โอ้จึงวักจึงวัก
ธรรมชาติครับ
แม่จะตำเจียวอยู่
สุดยัง
แกงน้ำใหม่ซะแล้วยำเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ได้เดี๋ยวให้ได้
แกงหน่อไม้สอดแล้วมือจะไปหาหน่อไม้สอดมาแกง
ปิ้งปลาทำนั่นล่ะ ปลาในปิ้งคู่มือก็ได้
เนาะกินแซ่บมื้อเช้านี่กินก็แซ่บ
ปิ้งปลาปิ้งปลาแล้วละกินยังก็แล้ว กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ
ปลาน้ำกระดิ่ง
นี่
อยู่ใส่ก็อยู่ได้กินยากก็อยู่ยาก
ให้แซ่บ
นา
โอ้นะโอเคโอเคโอเค พาเด็กๆมาเรียนรู้แบบนี้แหละกินง่ายอยู่ง่ายครับ
อย่าเพิ่ง
อยู่ใส่ก็
นั่งลงก่อนพี่จะเป่าให้
ได้กินยังก็ได้ยัง บ่ยากใส่ชีวิต โอ้ป้อนกันนะดูแลกันเออพี่น้อง ใช่ปะ
อร่อยอร่อย
อืมคนไหน
อร่อยอร่อยอร่อย
คน
ยำแพงกันยำค้ากันว่าซั่น
อร่อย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 
อืม ฮัลโหลขึ้นลุกขึ้นครับเอ้ยวะ
เร็วๆลุกขึ้นก่อน อันนั้นไม่อร่อย
อร่อยเหรอ
ไม่อร่อย เอาอีกไหม ไม่ ไม่ไม่อร่อย เอาตัวบักไงดี เอาตัวบักใหญ่เลยเหรอไหนตัวบักใหญ่เอามาให้เอื้อยสิ เอาตัวบักใหญ่มาให้เอื้อยเลยนะ
น้องพีไหมชอบตัวแจ
โอ้ ผมมาตัวบักไง เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวว่าไงเลยเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาร้อนมาร้อน
ตัวบักใหญ่บ่หอยตัวบักใหญ่บ่
ไปนา
อืมอหย่างเกาะ
ไปนา
หอยนาแซ่บบ่หอยนา เฮ็ดดีๆไม่แหลมเฮ็ดดีๆ
Để à mày lem ăn chia nè nó hỏi hỏi là ที่ใช่ไหม
นะ มักหอย
เออห้อยเรื่อง
มักหอยนา แล้วก็มีลาบ มีต้ม
แมงคาม
แม่ยังเกาะ
ตัวแจ๋
ตัวแจ แมงคามบ่ตัวระเบียบ
แจ๋
ตัวแจ มากินข้าวแรงนำกัน
เจอสาวใต้มีอาการมึงเสื้อตังเสื้อนี่เหรอ
เอิ้นเมเท่ากินข้าว
ไม่อร่อย เสื้อไหนนี้
ไม่อร่อยเหรอ
อาการมึงเสื้อไหนนี้เน่
กินอะไรถึงจะอร่อย
เดี๋ยวเจอสัญญาณใต้สกามึงเขานี้แล้วเขานี้
ว่ามากินข้าวนำกันวันนี้
เย็บเย็นหรอ โบ
กินข้าวแล้วก็นอน
ไปเอง ออกเลยนะ